ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
ตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา
เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะครับเราจะมาเที่ยวเชิงเกษตรที่ได้สุขภาพกันที่อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับ ฟังดูเหมือนจะสบายๆนะครับแต่ว่าภารกิจที่ผมได้รับมาในวันนี้ดูเหมือนจะยากครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องตามหา โมโรเฮยะราชาแห่งผัก แค่ชื่อผมยังไม่คุ้นเลยครับ แล้วผมจะตามหาเจอไหมครับวันนี้ ต้นนี้ก็ไม่ใช่แน่นอน โมโรเฮยะหน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้ครับ แล้วให้ผมมาที่ไร่เพชรมาลัยกุลซึ่งกว้างขนาดนี้ผมจะตามหาเจอไหมครับเนี่ยแต่เพื่อคุณผู้ชมวันนี้ผมต้องตามหาให้เจอครับ
เจอสิครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ผมชื่อน้อยนะครับ
ตอนนี้ผมกำลังตามหาโมโรเฮยะอยู่ครับ
เรามาถูกที่แล้ว เดี๋ยวเราได้เห็นแน่นอนที่นี่แหละครับ ที่เราปลูกโมโรเฮยะ
ฮะที่นี่ปลูกโมโรเฮยะ
ใช่
พี่รู้จักโมโรเฮยะด้วยเหรอครับ
ใช่สิครับ เดี๋ยวเราพาไป้ชิมได้ด้วย
โอ ชิมด้วยเหรอครับ
ไปดูแล้วก็ได้ชิมได้ด้วยนะครับ
โอ้ยวันนี้ภารกิจสำเร็จแล้วยังไม่เห็นเลยหน้าตาเป็นยังไงโอ้
อ่า
พี่ครับเมื่อกี้ผมทราบมาว่าเนี่ยที่เนี่ย เหมือนจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนทั่วไปเข้ามาได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ก็ที่นี่คือไร่เพชรมาลัยกุลนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้คู่สุขภาพ ก็จะมีหลาย ๆ คนหลาย ๆ คณะที่มาดูงานเรา แล้วก็มาศึกษาทัศนศึกษาเรา แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยครับมีการปลูกป่า 5 ระดับเป็นศาสตร์พระราชาด้วย มีหลากหลายที่อยากให้ทุกคนเข้าไปดู
ที่ไร่เพชรมาลัยกุลแห่งนี้นะครับพี่น้อยจะเน้นการปลูกพืชแบบผสมผสานด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์โดยจะไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยที่สำคัญที่นี่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและสุขภาพอันดับต้นๆของจังหวัดเพชรบุรีในตอนนี้อีกด้วยครับ พี่น้อยครับที่ไร่เพชรมาลัยกุลตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่กว้างมากเลย
ครับ ใช่ฮะ
พี่น้อยมีการวางแผนในการแบบจัดสรรพื้นที่ใช้งานต่างๆยังไงบ้างครับ
ก็อย่างแรกนะครับ เราต้องเรียนรู้ก่อนตามศาสตร์พระราชาที่เรานะครับปลูกนะครับ ซึ่งเราจะปลูกเป็นป่า 5 ระดับ ซึ่งป่า 5 ระดับเนี่ยก็จะปลูกทั้งเขาเรียกว่าไม้ยืนเขาเรียกว่าไม้ตั้งแต่ชั้นสูง ชั้นกลาง
ครับ
ชั้นเตี้ย ชั้นเลี่ยดิน และชั้นใต้ดิน
อ๋อ
นี่เราก็จะต้องแบ่งโซนว่าพื้นที่แต่ละนั้นนะทำยังไง เราอาจจะเริ่มต้นด้วยแค่10 ไร่หรือ 20 ไร่ก่อนก็ได้ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นครับว่า ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่เยอะ
ครับ
นะครับก็สามารถทำได้ซึ่งการปลูกพวกนี้ก็จะทำให้เรามีเขาเรียกว่าได้ประโยชน์แบบยั่งยืนพื้นที่น้อยจาก1ไร่ก็จะกลายเป็น5ไร่แล้วก็มีการปลูกที่เป็นไม้ทั้งไม้ยืนต้นนะครับ
อืม
ไม้ล้มลุกนะครับแล้วก็ถ้าเปรียบกันคือไม้ดอกไม้กินนั่นเองนะครับหรือถ้าเปรียบกันก็คือกับไม้กินกับไม้แดง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างจะต้องสัมพันธ์กันแล้วก็ สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากให้เห็นว่าคือ เมื่อคุณปลูกแล้วคุณมีตลาดไหม
อ่า
ปลูกแล้วคุณมีการแปรรูปได้หรือไม่เพราะสิ่งเหล่านี้ครับมันจะเป็นตัวกำหนดให้เราอะครับว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยทำได้เนี่ยการแปรรูปได้เนี่ยมันจะทำให้สินค้าเราอะครับเป็นที่ยอมรับแล้วก็พัฒนาแล้วก็สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน
ครับ อืม
ตามศาสตร์พระราชาก็เรียกว่าใช้การ ต้องบอกว่าใช้การทำงานหรือการทฤษฎีของบันได9ขั้น อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเป็นไม้ชั้นกลางของเราซึ่งจะบอกว่าไม้ชั้นกลางของเรานอกจากว่าเป็นทำผลได้แล้วนะครับไม่ว่าส้มโอเองอันนี้คือต้นโกโก้
ครับผม ครับ
โกโก้เราก็สามารถเนี่ยครับลูกเขา เห็นไหมฮะว่าตอนเนี้ยเริ่มออกลูกแล้ว เราจะเก็บไปทำเป็นช็อกโกแลตได้
อ๋อโอ้โห
ทำเป็นโกโก้สดก็ได้
ครับผม
นั่นคือการแปรรูปที่ทำได้ยกตัวอย่างให้ฟังนี่คือแต่ที่เราเห็นตรงเนี้ยเราปลูกเป็นขั้นต้นให้ทุกคนเห็นว่าเราปลูกได้
อืม อ่า
เลยมาก็เป็นกาแฟ
นี่เป็นโกโก้เป็นวิทยากรโกโก้ครับตรงนี้
อันนี้ก็เป็นกาแฟครับ
<laughs> กาแฟ
นี่ครับจะเห็นบอกว่าเราอ่ะปลูกได้ทั้งอาราบิก้าและโรบัสต้า
ครับ หุยดีจัง
ใช่
โอ้โหอันนี้คือแบบห้อยต่องแต่งเต็
ใช่ครับ
มนี่เลยอ่ะ
เนี่ยครับ ใช่ครับเนี่ยครับเสาวรสอย่างที่ผมบอกครับว่าทำไมเสาวรสที่เนี่ยถึงหวาน
ครับ
แล้วก็อร่อยเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย
อืม
เราเป็นพันธุ์ที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นพันธุ์ที่หายากมาก
ครับ
ครับที่ติดดกได้เพราะว่าเราตัวใช้ชันโรงในการผสมเกสร
โอ้โห
เราไม่ได้มีการฉีดยาให้มันติดลูกเลยนะครับเพราะ
ครับ อืม
อันนี้คืออาหารของชันโรงชันโรงก็จะได้มีอาหารของเขาแล้วเราก็ติดเขานี่คือเรียกว่าใช้อยู่กับธรรมชาติใช้ เขาเรียกแมลงที่ดี
อืม
ในการที่จะให้พัฒนา แล้วเราก็ใช้ตัวห้ามตัวเบียนในการ จะบอกว่า ป้องกันแมลง
ผมเคยไปที่จังหวัดชลบุรีที่ตะเคียนเตี้ย
ครับ
เขาใช้แตนเบียน
นั่นแหละครับ
ไปไล่แมลงบนต้นมะพร้าว
ใช่ครับ
วิธีการเดียวกัน
เดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงเพราะฉะนั้นเราใช้ตัวเขาเรียกแมลงชั้นดีแมลงที่ดีนะครับทำลายแมลงที่ไม่ดี
อ๋อ ครับผม อ
นะครับเพืราะฉะนั้นมันจะได้ประโยชน์แล้วเอื้อกันจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาวรสที่เนี่ยก็สามารถทานได้เลย
ม ครับ ครับ
สังเกตดูส้มโอเห็นไหมฮะ ส้มโอร่องส้มโอส้มโอเขาจะปลูกห่างกันประมาณ8เมตร6 เมตร
อืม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 
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างเนี้ยเมื่อเราห่างสมมติว่าห่างกัน8เมตรเนี่ยถามว่า ระหว่างตรงกลางอ่ะทำอะไรแล้วก็ปลูกซิลเวอร์โอ๊กเห็นไหมฮะสังเกตดูปลูกย้อนกันไปสลับกันมา
อ่า นี่ ครับ
ก็จะเห็นว่าระหว่างเนี้ยเราสามารถปลูก ที่บอกปลูกป่า5ระดับคำว่า5ระดับไม่ได้ความว่าต้องปลูกซ้อนกันอย่างนี้ครับปลูกระหว่างกันได้
อืม
ต้องบอกก่อนว่า สินค้าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยไม่มีสารเคมีถือเป็นออร์แกนิก
ปลอดภัย 1,000,000%
ใช่ ใช่ครับถึงบอกว่าเดี๋ยวเราไปชิมผักกันสดๆในไร่ได้เลย
ครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
นี่แหละครับที่อยู่ข้างหน้านี่แหละครับที่น้องแห้วตามหา นี่ไง
ที่ผมตามหาก็คือราชาแห่งผัก
ใช่นี่แหละเขาเรียกว่าโมโรเฮยะอ้าวลองดูลองดู
เนี่ยนะโมโรเฮยะ
ใช่มาแล้วก็ต้องชิมกันเลยไหม
ชิมเลยเหรอครับ
ชิมสิครับ นี่ครับเด็ดเลย
เด็ดชิมเลยนะ
ชิมเลยครับที่แปลงนี้เลย
ไม่เห็นเหม็นเขียวเลยอ่ะ
เห็นไหมครับทานง่ายครับ
นุ่มๆลื่นๆ ไม่ถึงกับอร่อยแต่รู้สึกว่าก็กินได้เรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่แล้วจะบอกว่าสังเกตดูครับมีหนวดด้วยสองเส้นสังเกตดู
<laughs> มีหนวดสองอุ้ยตรงโคนใบเนาะ
ตรงปลายเขาครับ ใช่ใช่
มีหนวดขึ้นมาสองเส้นเหมือนแมลงอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
เนี่ยฮะ
นี่
ดูได้ครับทุกใบมีหมดครับ
โมโรเฮยะเนี่ยที่ผมกินแล้วนะมันเหมือนมีความนุ่มๆลื่นๆเมือกๆเหมือนพวกกระเจี๊ยบพวกอะไรเงี้ยมันมีสรรพคุณอะไรบ้างครับ
ใช่ อันนี้แหละครับสรรพคุณคือช่วยป้องกันมะเร็งนะครับเบาหวานความดัน
อืม
คอเลสเตอรอล ป้องกันไต
อืม
ชะลอวัย
อืม
แก้ปัญหาท้องผูก
โอ้โห
อันนี้คร่าวๆนะครับยังมีอีกเยอะ
ยังมีอีกเยอะ
ใช่ใช่
สมกับความเป็นราชาแห่งผักแล้วแล้วมันชื่อโมโรเฮยะ
ใช่
พี่ต้องไปเอามาจากญี่ปุ่นแน่เลยเพราะว่าชื่อแบบว่าโอ้โหโมโรเฮยะ <laughs> โมโรเฮยะซังอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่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 
คืออะไรครับ
อันนี้มาจากอียิปต์
มาจากอียิปต์
ใช่มันเป็นภาษาอาหรับครับ
จริงป่ะครับเนี่ย
จริงภาษาอาหรับ
อุ้ยเปิดโลกทัศน์มากเลยทำไมภาษามีความคล้ายคลึงกันขนาดนี้
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนทางอาหรับอะครับทางเนี่ยเขาบอกว่ามันมีที่มาตั้งแต่อียิปต์โบราณนะครับว่า
อืม
อันเนี้ย ฟาโรห์กับคลีโอพัตราประชวรนะครับไม่หาย
ครับ
จนมีคนนะครับทำเป็นน้ำเอาตัวเนี้ยมาทำเป็นน้ำซุป ให้คลีโอพัตรากับฟาโรห์เสวย จนหายทีนี้ประชาชนเขาจึงเรียกว่ามโรเฮยะซึ่งแปลว่าผักพระราชา
อืม สำหรับผักโมโรเฮยะเนี่ยนะครับเป็นผักที่มีประโยชน์มากมายที่สำคัญมีวิตามินมากกว่าบรอกโคลีผักโขมและแครอทรวมกันถึง3เท่าครับ ถ้าเทียบประโยชน์กับผักเคลอะครับพี่
ก็ด้วยตัวนี้ครับมันเป็นราชาแข่ง ราชาของผัก
ครับ
วิตามินเพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีวิตามินสูงกว่ามากแล้วโดยปกตินะครับที่ผมบอกครับว่า
อู้
ผักตัวอะไรก็ตามที่มีเมือก
อืม
เขาจะมีวิตามินสูงมากก็จะมีเขาเรียกประโยชน์สูงมาก
พี่น้อยครับแล้วถ้าหากว่าผมเนี่ยอยากจะปลูกต้นโมโรเฮยะบ้างเนี่ยครับมัน
ครับ
เลี้ยงยากไหมครับ
ก็ไม่ยากนะแต่ว่าอาจจะดูแลใส่ใจนิดหนึ่งครับเพราะว่าเป็นพืชที่จริงๆต้องการแดดนะครับเพราะเป็นพืชเมืองร้อนนะครับ
โอ้ อ๋อ
แล้วก็การจัดการก็อาจจะต้องอันนี้คือใช้เมล็ดในการปลูกนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เมื่อหน้าหนาวครับเขาจะออกฝักจะเห็นฝักไหมครับเนี่ยครับ
อ๋อ ยังไม่เห็นฝักเลยเอ้ยเออมีฝัก
ต้นเตี้ยแค่นี้ก็ออกฝักแล้ว นะครับมีฝักครับมีทุก <laughs> เพราะว่าฝักตอนนี้คือเหมือนเขาแบบต้นเขาคือจริงๆอะต้นเขาสูงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน้านี้เขาต้นเขาจะเตี้ยลง
ครับ อืม
นะครับแล้วออกฝัก แล้วก็จะเมื่อฝักแก่ก็จะปลูกจากฝักต่อปลูกจากเม็ดต่อ
อ๋อฝักแก่ก็คือจากที่เห็นเขียวๆเนี่ยเป็นสีน้ำตาลหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามีกิจกรรมทำ จากโมโรยะนี่แหละครับ
กิจกรรม
ใช่
จากโมโรเฮยะเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าวได้ได้ได้
ได้เดี๋ยวเราไปทำกันนะ
ได้ครับได้ครับ คุณผู้ชมครับพี่น้อยบอกว่าจะพาผมมาทำกิจกรรม DIY
ใช่
กิจกรรม DIY ที่จะให้ทำคืออะไรครับ
วันนี้เรามีกุ้งอบวุ้นเส้นเรามีวุ้นเส้นเป็นตัวพระเอกนะครับเราก็ต้องทำกุ้งอบวุ้นเส้นสิครับ
กุ้งอบวุ้นเส้น แต่ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวกับพี่น้อยแล้ว
ใช่
ผมอยู่กับใครครับ
โอ้อันนี้น้องสาวครับ
น้องสาว
<laughs> ภรรยาพี่เองครับภรรยาพี่เอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้นของที่นี่อ้าวแล้วมันจะมีอะไรที่แตกต่างจากของที่อื่นนะครับ
วุ้นเส้นเราเป็นวุ้นเส้นโมโรยะเห็นไหมครับเส้นเป็นเส้นสีเขียวๆนะครับ
อุ้ย อันนี้คือ
เรามี เป็นวุ้นเส้นผักโมโรเฮยะครับ
เหรอครับ
เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทย
โห
นะครับ แล้วก็มันไม่อืดครับ
ไม่อืดด้วย
ใช่เวลาทำไปแล้วก็จะเห็นครับว่าเป็นเส้นเนื้อเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่อืด
แล้วเวลาเรากินเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงครับไอ้วุ้นเส้นเนี่ยครับ
รสชาติจะเหมือนรสชาติจะไม่ได้มีกลิ่นของผักเลยไม่ต้องห่วงไม่มีกลิ่นเรื่อืงกลิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ ม
คนที่ทานผักหรือไม่ชอบทานผักก็จะทานได้เลย
อ๋อ
นะครับแต่ว่าได้ประโยชน์จากผักนะครับแล้วก็เส้นก็ยังคงเป็นเส้นที่เหนียวนุ่มเหมือนเดิมด้วย
อ่า อืม เสร็จแล้วครับกุ้งอบวุ้นเส้นโมโรเฮยะครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
คุณผู้ชมครับเช้านี้อากาศดีมากครับหลังจากที่เราไปเที่ยวกันมาเมื่อวานเนี่ยนะครับเพื่อนผมก็ไลน์มาหาเยอะมากเลยนะครับว่าที่อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยน่าเที่ยวมากๆเลยจะไม่แนะนำที่พักให้รู้จักหน่อยหรอ ที่พักที่ผมเลือกที่จะมาพักในทริปนี้นะครับนั่นก็คือมอนโทโรรีสอร์ท ดูบรรยากาศสิครับฟินสุดๆไปเลยครับด้านหน้าเนี่ยก็ติดกับภูเขามีทะเลสาบที่กว้างมากรายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สดชื่นสุดๆหายใจเต็มปอดสุดๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมรอบๆรีสอร์ทกันไปครับ มาพักที่นี่นะครับเขาก็มีบริการอาหารเช้าให้เราด้วยแล้วถ้าใครไม่อยากออกไปไหนที่นี่ก็มีกิจกรรมให้บริการทั้งสระว่ายน้ำวิวเขากระทิงแบบพาโนรามามีเรือคายักแล้วก็มีจักรยานให้ทุกห้อง ตอนเย็นๆนะครับใครอยากจะสั่งหมูกระทะมารับประทานที่บ้านพักก็สามารถสั่งได้ครับ และตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมห้องพักแบบ Family Room ครับตามผมมาเลย การตกแต่งเป็นแบบ loft นะครับกลมกลืนกับสถานที่โดยรอบนะครับหน้าบ้านพักเขาก็จะมีจักรยานต้อนรับเราด้วยนะครับ เปิดประตูมานะครับเราก็พบกับโซนที่เป็นครัวนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครันเลยนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นหรือว่า living room นะครับมีทีวีมีโซฟาเราสามารถอยู่กันเป็นแบบว่า Family ได้เลยอบอุ่นมากนะครับโซนนี้สำหรับหลังนี้นะครับมีอยู่2ห้องนอนนะครับมีทั้งเตียง king size และเตียงคู่เราไปดูกันเลยครับ ห้องที่เป็นเตียง king size นะครับเราก็สามารถนอนได้แบบสบายๆเลยถ้าหากว่านอนคนเดียวนี่เราก็เป็นเจ้าของห้อง และที่สำคัญห้องนี้วิวสวยครับไปดูวิวกัน เป็นยังไงรับลมเต็มๆเลยครับ อีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องเตียงคู่ครับที่มีความสะดวกสบายไม่แพ้กันนะครับนี่ครับ สำหรับคนนอนดิ้นก็อาจจะนอนคนละเตียงไปเลยแล้วก็สามารถเสริมเตียงได้ ที่สำคัญที่ห้องนี้นะครับก็ยังมีวิวที่สวยๆให้ชมด้วยอากาศดีที่สุดเลยครับ บ้านพักแบบ Family Room ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับข้างบนมีดาดฟ้าให้ชมวิวด้วยไปชมวิวกัน นี่ เสิร์ฟช่ำๆ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีบ้านพักแบบ Deluxe Room นี่ครับเชิญเลยครับ มีอ่างอาบน้ำให้ทุกห้อง แล้วก็ดาดฟ้าชมวิว นี่ครับเต็นท์โดมเข้าไปข้างในกัน แต่ถ้าใครชอบสไตล์แคมป์แนะนำแบบเต็นท์โดมที่มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีพื้นที่ชมวิวกว้างขวางเลยทีเดียวครับ
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ยังเที่ยวไม่ทันจุใจเลยเวลาหมดลงอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์หน้านะครับรับรองว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสนุกสนุกไปหาที่พักที่กินดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยอีกแน่นอนนะครับแต่วันนี้เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ต้องเก็บของกลับบ้านแล้วยังไม่อยากกลับเลย
ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้า
ขอขอบคุณมอนโทโรรีสอร์ทโทร 032 473 533
เที่ยวละไม